สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีมีนนะครับประจำช่วงปักษ์แรกนะฮะเดือนกุมภาพันธ์นะครับถือว่าในช่วงนี้ครับช่วงนี้เนี่ยนะฮะน้ำหนักคุณมีโอกาสขึ้นนะฮะอาจจะมีคนชักชวนนะหาคุณหมูกระทะนะชาบูนะเยอะแยะมากมายฮะเพราะฉะนั้นในภาษาหมอดูเขาเรียกว่าดาวสหัชชะนะแปลว่าเพื่อนเออดาวเพื่อนมากุมจุดเกิดเป็นมหาอุดเนี่ยแปลว่านะช่วงนี้สังคมจะเยอะเพื่อนฝูงเฮฮาปาจิงโกะชวนคุณเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะฮะแต่สมมติว่าอาจารย์หนูไม่มีเพื่อนเลยเออโอเคงั้นก็จบไปนะแต่อาจารย์หนูอยากจะมีเพื่อนอ่ะหนูหาปุ๊บหนูจะมีเพื่อนนะกูเข้ามาหาหนูเนี่ยในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะตามนี้ครับแต่ว่าอีกมุมนึงนะฮะในหลักของโหราศาสตร์ก็บอกว่าดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับมรณะทับจุดเกิดด้วยทายไม่ดีแปลว่าใครที่เป็นมีปัญหาสุขภาพร่างกายก่อนหน้านี้ก็ต้องระวังไว้โรคภัยไข้เจ็บอาจจะถามหาได้นี่คือสิ่งต้องระวังไว้เป็นพิเศษนะครับแต่มันก็จะมีข้อดีเหมือนกันนะครับเรื่องของอาจารย์อยากเปลี่ยนแปลงอยากย้ายสถานที่อยากที่จะไปอยู่เมืองนอกอยากไปศึกษาต่างประเทศนะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะดีไหมดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในองค์ประกอบในขณะนี้นะใครแบบมีแพลนนะจะไปท่องเที่ยวนะไปเที่ยวก็ตามทีนะก็โอเคนะครับหรือจะไปศึกษาต่อทำงานต่อนะหรืออยู่ในองค์กรต่างชาติต่างประเทศตรงจุดนี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับงานนะบริบทของงานนั้นถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์อย่างน้อยสุดช่วงปักแรกก็ถือว่ามีอะไรแจ่มๆเนี่ยนะเข้ามามากกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับตรงจุดนี้นะครับเรื่องของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างดาวการเงินน่ะนะครับในช่วงนี้นะฮะดาวการเงินมันเดินถอยหลังนะมันดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเพราะช่วงที่ผ่านมามันเป็นนิดดีขึ้นมานิดนึงนะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าที่มาในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับนะครับอาจยังไม่เป็นที่น่าพอใจแต่ว่าก็ดีมากกว่าช่วงเดือนอะไรมกราคมนะฮะที่ผ่านมาอย่างแน่นอนแต่ก็ต้องรู้จักใช้รู้จักจ่ายนะแล้วก็ซื้อของกำนันนะให้กับตัวเองบ้างนะให้มันรู้สึกใจฟูนะบ้างนะครับไม่ใช่ว่าตนิตนีถ้าตนิตนีปุ๊บเนี่ยนะฮะเยอะจนเกินไปเนี่ยมันจะเครียดนะนี่คือความหมายตามนี้นะครับเรื่องของความรัก ต้องระวังไว้นิดหน่อยเพราะว่ามันมีดาวเกตนะอยู่ในเรือนคู่ครองอยู่เหมือนเดิมนะฮะดาวเกตในภาษาหมอดูปุ๊บเนี่ยมันแปลว่าดวงพ่อไม้แม่ไม้อ่าถ้าทายในมุมดี คนโสดอาจจะเจอพ่อไม้แม่ไม้มาจีบคุณหรือมีโอกาสไปแวะแวะเวียนกับคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้ไหมได้อ่าทายแบบนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าไม่เป็นพ่อไม้แม่ไม้แปลว่าเขาอกหักเนี่ยแล้วมาเจอคุณเนี่ยอย่างเงี้ยทายแบบนี้ก็ได้แต่ในมุมของโหราศาสตร์อีกมุมนึงถ้าใครทะเลาะเบาะแว้งมาช่วงก่อนหน้ามันมีแววทะเลาะมาแล้วก่อนหน้าเนี่ยแล้วบอกเลิกกันเนี่ยมันมีโอกาสบอกเลิกบอกเลิกกันได้ง่ายนะ ปากเปาะทำให้ชีวิตคู่มีปัญหาณขณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าไปแบบว่านะ แบบบอกกล่าวถ้าไม่แน่ใจจริงเนี่ยจะไปบอกกล่าวเลิกกันเถอะเลิกกันเถอะอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันมีปัญหาทำให้ชีวิตคู่นั้นมีปัญหาได้ตรงจุดนี้ต้องระวังไว้เป็นพิเศษครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะอยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้เกี่ยวกับดวงของท่านเป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ แอส ไซ นะฮะ horomaster ครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ